สวัสดีครับ มาอีกแล้วครับ กางเกงแฟชั่นเอวยืดงาน USA นะครับ เป็นหัวผ้าเกรด A นะครับ เกรด A ย้ำว่าเกรด A นะครับ เป็นตัวสินค้าที่ขายดีของทางร้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรีวิวกันนะครับ
เก่ง เก่ง เอาบอกเล็กๆ
มาดูตัวแรกกันเลยนะครับ ตัวแรกก็ไซส์ใหญ่เลยนะครับ ย้ำไปว่าเป็นงาน USA เป็นหัวผ้านะครับ เป็นงานไซส์ใหญ่เป็นเอวยืดนะครับ สวยทุกตัว โอ้โห ตัวแรกก็ แก๊ปเลยครับ แก๊ปเลยตัวแรกก็แก๊ปนะครับ โอ้โห สวยนะครับดูตัวต่อไป ย้ำเป็นพวกแนวแฟชั่นเป็นเอวยืดนะครับ สินค้าขายง่ายๆนะครับเนี่ยทรงกระบอก ขาบานๆ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูสัก50ตัวนะครับ นี่ก็เป็นออกแนวผ้าฝ้ายเอวยืด สีดำ โอ้โหตัวนี้ก็สวย นะฮะ เน้นตัวใหญ่ๆนะครับเน้นตัวใหญ่ๆใครขาย กลุ่มลูกค้าตัวใหญ่ๆจัดได้เลยนะครับ โอ้นี่ก็แก๊ปอีกแล้วครับ แก๊ป แบรนด์เยอะครับแบรนด์ของอเมริกา มีแบรนด์ดังทุกตัวนะครับ เน้นตัวใหญ่ๆใครมีลูกค้าตัวใหญ่จับได้เลยครับโอ้นี่ก็สีเขียวขี้ม้าเอวยืดๆนะเขียวขี้ม้าเอวยืดๆนี่ของอะไรโอ้โหนี่โอนาวีโอนาวีนะครับ โอ้สวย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  สินค้าขายได้ทั้งปีนะครับขายได้ทุกตลาด เนี่ย สวยมากเลย นี่ก็อะไรนี่ของแก๊ปอีกแล้ว นี่ก็แก๊ป โอ้ แก๊ปเยอะมากครับแก๊ปเยอะมาก โอ้นี่สียีน ยีนโอ้โหสวยขาจ้ำ นะอันนี้ขาจ้ำ นี่ American Eagle นะ American Eagle โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆเขียวทหาร สวยจัด ดูเลยครับ โอ้นี่ขาจ้ำขาจ้ำจ้ำเอวสูงๆแนวแฟชั่นนะครับ ผ้าโคตรดีเลยนะ ผ้าดีมาก นี่ก็ เอวยืดขาจ้ำ สวย คุณภาพผ้าดีมาก นี่ก็เอวสูง ทรงแบบแฟชั่นใครขายกลุ่มแบบ กลุ่มสาวออฟฟิศอยู่กลุ่มแม่บ้านนี่ก็ขายได้นะครับเนี่ย แนวนี้มันขายได้หลายกลุ่มลูกค้านะครับโอ้นี่ก็ไซส์ใหญ่ โดยเฉพาะไซส์ใหญ่ๆนี่ฮะจัดได้เลยครับไซส์ใหญ่ๆไม่ผิดหวัง เขียวขี้ม้า เท่จริงๆเท่ไหมเขียวขี้ม้า สวยทุกตัวนะครับสินค้าทางร้านได้คัดมานะครับ คัดมาทุกตัวไม่มีตำหนิ สินค้าพร้อมขายได้เลยนะครับ ยิงป้ายทำความสะอาดให้เรียบร้อย นี่อะไรโอ้โหนี่ของ J. Crew ครับ J. Crew โอ้สวย นี่ก็สีดำ มักจะเป็นสี basic basic นะครับสินค้าที่ขายง่ายๆครับสี basic ขายง่ายๆ นะ ไซส์ใหญ่แล้วนี่เอว40โอ้โห ใหญ่ดีมากนี่ของจอร์จนะครับอ๋อจอร์จนี่ก็แบรนด์ดังของอเมริกานะครับ โอ้สวยจริงๆครับ มันก็เป็นทรงแบบ cargo ก็มานะครับทรง cargo กระเป๋าข้างขาจ้ำ สวยจริง เอวผูก โอ้โห ดูกันไปเรื่อยๆนะครับ นี่คือเป็นสินค้าตัวอย่างนะฮะสินค้าตัวอย่าง ที่เราส่งให้ลูกค้าที่เราขายเองที่ร้านด้วยนะครับนี่ก็ของแก๊ปครับ ของแก๊ป โอ้สวย เอวผูกขาจ้ำ สีน้ำเงิน เอวสูงสไตล์ ขายดีมากครับรุ่นนี้มาเมื่อไหร่ก็หมดครับลูกค้าสั่งตลอดนะครับตัวนี้ ขายเองก็ดีขายส่งก็ดีครับ สวย มีอะไรอีก เอว29 30เนี่ยเอวยืด กระเป๋าข้างขาจ้ำโอ้สไตล์อย่างเงี้ยขายดีครับ
น่าจะไปช่วย ที่เกิดข้างล่าง
สีอันนี้ผ้าลินินโอ้โหผ้าลินิน สีกรมสวยนะครับผ้าลินินก็ขายดี นี่ก็สีเขียวขี้ม้าเอวผูกผ้าคอตตอน สบายสบาย ขายดีครับรุ่นนี้ขายได้ทุกตลาดครับขายได้ทั้งปี สีดำๆเอวยืดคาโก้ขาจ้ำ สวย โอ้นี่ก็ไซส์ใหญ่ โอ้นี่เอวน่าจะ40ขึ้นนะครับคน100 คนโลได้สบายเนี่ย ใครที่หาไซส์ใหญ่หายากๆจัดได้เลยนะครับ นี่โอ้นี่ยีนบางยีนบางเอวผูกโอ้สวยมาก ขาจ้ำ โอ้สวยทุกตัวนะครับสวยทุกตัว เอวผูกเอวยืดเนี่ยขายง่ายๆครับ ขายง่ายๆ เดี๋ยวจะรีวิวอีกประมาณสัก20ตัวนะครับรีวิวให้ดู
Online ความเชื่อมเมมโมรี่
โอ้โหนี่ก็เขียว4 ส่วน 5ไอขา8 ส่วน โอ้สวยทุกตัว สีดำ ติดไซส์ใหญ่เยอะนะครับติดไซส์ใหญ่เยอะ ใครต้องการไซส์ใหญ่อยู่จัดได้เลยครับไม่ผิดหวังครับ ไซส์ใหญ่ ทำราคาได้ด้วย นี่เขียวขี้ม้า เอวยืดคาโก้ขาจ้ำโอ้โหสวย เอวผูกได้ด้วย นี่ตัวนี้ก็ใหญ่อีกเอ้า นี่ก็เอว40นะ40ผ้าดีมากขาจ้ำอีกต่างหาก ขาจ้ำตอนนี้ขายดีนะครับขายดีมาเมื่อไหร่ก็หมดขาจ้ำส่งขาบานๆ ขาบานๆ ผ้าลินิน โอ้โหลินินนี่ก็สวยนี่ก็เอว38 40เอวยืด สวยทุกตัวสวยทุกตัว ขาจ้ำสีเทา สไตล์อย่างนี้ครับผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับอย่างเงี้ย มันก็ไซส์ใหญ่ ย้ำนะครับว่าเอวยืดทุกตัวนะครับเอวยืดทุกตัวขายง่ายๆครับ ทรงกระเปงก็มีกระเปงขาบานๆขาบานๆนี่ก็ขายดีครับ สีส้มอิด โอ้นี่ก็สวย ไซส์ใหญ่ นี่ก็เอว40ไซส์ใหญ่เยอะมาก นี่ก็ไซส์ใหญ่ โอ้นี่ก็เอว40ผู้ชายใส่ได้ผู้หญิงใส่ได้ครับแนวนี้ นี่ก็ลายผ้า cotton เอวผูกได้ สวยมาก นี่โอนาวีครับ โอนาวี แบรนด์เยอะมากครับแบรนด์ของอเมริกาแบรนด์เยอะมาก พาลิน จะสวยไปไหนเนี่ย โอ้ โอ้โหนี่ก็สวยผ้ายืดยืด ลายสวยนี่ก็ไซส์ใหญ่โอ้นี่ก็เปงไซส์40ไซส์40นี่ก็เอวผูกสีดำ ขาจ้ำโอ้29 30ก็มีนะครับเอว29 30ก็มี ทรงก็สวยทรงใบบอยก็มีครับเบ้าส้นสูง สวยจัด ตัวสุดท้ายแล้วครับ นี่ก็เอว40โอ้โหมีแต่ไซส์ใหญ่ๆนะเอว40 40กว่าได้ถึง50ตัวนี้ เอวผูกได้ด้วย โอ้สวยทุกตัวนะครับ โอเคครับ ถ้าสนใจยังไงก็ติดต่อมาเลยครับสินค้ามีพร้อมส่งนะครับ เราส่งให้ทั่วไทยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ